สวัสดีครับ สวัสดีเมื่อสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับการ Unbox แล้วก็ Preview สเปคเครื่องนะครับของ OnePlus 10T กันนะครับ โดย OnePlus ประเทศไทยครับเอา OnePlus 10T มาวางจำหน่ายทั้งหมด 2 รุ่นนะครับก็คือรุ่น RAM 8 ROM 128 แล้วก็รุ่น RAM 16 ROM 256 นั่นเองนะครับแล้วก็ราคาปีนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับโดยรุ่นความจุเริ่มต้นนะครับที่เป็น RAM 8 เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 24,990 บาทนะครับแล้วก็รุ่น RAM 16 ROM 256 เนี่ยราคาอยู่ที่ 27,990 บาทเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าปีนี้ราคาของ OnePlus เนี่ยทำมาได้ดีจริงๆนะครับผมมีโอกาสได้ไปงานเปิดตัวของ OnePlus นะครับที่เขาเป็นการ launch event แบบเป็นทางการในประเทศไทยนะครับแล้วก็ผู้บริหารของ OnePlus เองเนี่ยก็พยายามจะวาง position ของ OnePlus 10T เนี่ยให้เป็น flagship killer อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ในปีก่อนๆเนี่ยหลายๆคนชอบบ่นว่าเฮ้ย OnePlus ประเทศไทยตั้งราคาแพงเกินนะครับทำให้ หลายคนไม่อยากจะซื้อเครื่องศูนย์นะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าปีนี้ทางผู้บริหารของ OnePlus เนี่ยค่อนข้างที่จะตั้งใจแล้วก็สำรวจตลาดมาเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นราคาของ OnePlus 10T จึงมีราคาที่ดีมากๆในปีนี้นะครับแล้วก็วันนี้ครับอย่างที่ผมบอกว่าผมจะมา Preview Spec นะครับแล้วก็อันนี้ได้รับเป็นแบบ Media Kit ของทาง OnePlus นะครับเซตนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มีขายนะแต่ว่า ก็เป็นเซตที่ส่งให้สื่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามา Preview Spec ของ OnePlus 10T กันนะครับก่อนจะไปเริ่ม Preview นะครับผมขอ Unbox กันก่อนเลยนะครับสำหรับกล่องของ OnePlus 10T นะครับเมื่อแกะขึ้นมานะครับคุณก็จะพบกับตัวเครื่องนะครับของ OnePlus 10T นะครับมีอะแดปเตอร์มีมาให้ในกล่องเลยนะครับอะแดปเตอร์เนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็มีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับตัวอะแดปเตอร์เนี่ยสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่ 160 วัตต์ SuperVOOC นะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับได้ที่ 150 วัตต์นะครับแล้วก็แถมสาย USB Type C to Type C มาให้ในกล่องเลยนะครับมีคู่มือการใช้งานจดหมายต้อนรับและตัวเครื่องของ OnePlus 10T เองก็ติดฟิล์มป้องกันรอยมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือเครื่อง OnePlus 10T นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าโหพอมาอยู่ในมือแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับนี่คือสัมผัสแรกที่ได้เจอนะครับแล้วก็ผมรู้สึกเลยว่า OnePlus 10T เนี่ยเอาจริงๆเป็น body ที่ดูหรูหรานะครับจากการที่จับขึ้นมาคือสัมผัสแรกคือรู้เลยแหละว่า character ของ OnePlus ไม่เคยเสื่อมคลายเลยนะครับก็คือในเรื่องของงานประกอบที่เนียบมากๆนะครับโดยเฉพาะ OnePlus 10T เองนะครับเขามาพร้อมกับ body ที่เรียกได้ว่าเป็นแบบ Unibody ซึ่งไอ้เจ้าตัว Unibody เนี่ยมันจะมีการออกแบบนะครับโดยแบบไร้รอยต่อนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวความว่าไร้รอยต่อเนี่ยคือตัวกล้องกับตัวเครื่องเองเนี่ยมันจะเป็น body ชิ้นเดียวเลยนะครับเป็นงานออกแบบพิเศษนะครับเริ่มต้นกันที่หน้าจอก่อนเลยนะครับ OnePlus 10T ครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ Full HD AMOLED 120 Hz นะครับตัวจอรองรับเทคโนโลยี HDR10 Plus ด้วยนะครับในเรื่องของจอเองก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับใน rate ราคานี้ผมว่าค่อนข้างที่จะสมราคาและที่สำคัญคือจอใหญ่มากๆนะครับแล้วก็การดีไซน์ขอบบนและก็ขอบล่างของตัวจอเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคือขอบบนค่อนข้างที่จะชิดขอบนะครับแล้วก็ตรงขอบล่างเองก็ถือว่าชิดขอบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัมผัสในการเราดูเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะเต็มจอแล้วก็ไร้ขอบจริงๆนั่นเองครับตัวกล้องหน้านะครับมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้าตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน่าเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันสามารถถ่ายวิดีโอได้แค่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นนะครับซึ่งยังถ่าย 4K ไม่ได้นะครับแล้วก็ผมพยายามหาสเปคกล้องหน้าตัวนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช่ Sony IMX 471 หรือเปล่าเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเซ็นเซอร์กล้องหน้าตัวนั้นน่ะก็ความละเอียด 16 ล้านเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ Full HD 30 เหมือนกันด้วยนะผมคิดว่ามันอาจจะใช่ก็ได้นะครับแต่พยายามหาสเปคในอินเทอร์เน็ตแล้วไม่เจอสำหรับสเปคของกล้องหน้านะครับแต่ว่าด้วยราคาขนาดนี้ผมว่ามันควรถ่าย 4K ได้แล้วนะครับสำหรับกล้องหน้าของ OnePlus นะครับพลิกมาที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องครับไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับด้านขวาของตัวเครื่องครับคุณจะพบกับปุ่ม power นะครับแล้วก็สังเกตอะไรไหมครับมันมีอะไรหายไปนะครับคือตัว Slide Alert นะครับของ OnePlus ที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยหายไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าผมรู้สึกผิดหวังกับ OnePlus มากๆนะครับเพราะว่าไอตัว Slide Alert เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ Signature ของ OnePlus มาตั้งแต่ OnePlus 2อ่ะนะครับจนมาถึงตอนเนี้ย OnePlus 10T มันหายไปนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยบ่นนะครับรวมถึงผมเองเนี่ยผมบอกเลยว่าผมรู้สึกผิดหวังนะครับอยากให้เอาเจ้าตัว Slide Alert ปุ่มตรงนี้กลับมานะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์และมันใช้งานได้จริงมันใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับใครที่เคยใช้ OnePlus น่าจะชื่นชอบไอ้ปุ่มตรงนี้นะครับแต่ว่าใน OnePlus 10T มันหายไปแล้วนะครับเหลือแค่ปุ่ม power เท่านั้นในด้านขวานะครับด้านล่างของตัวเครื่องครับคุณจะพบกับสล็อตสำหรับการใส่ซิมนะครับซึ่งเจ้าตัวสล็อตตัวนี้ครับสามารถใส่ได้2ซิมนะมี USB Type C มีลำโพงมาให้นะครับซึ่งตัวลำโพงของเครื่องนะครับเป็นลำโพงแบบ Dual นะครับก็คือออกในตำแหน่งด้านบนแล้วก็ด้านล่างในบริเวณนี้นะครับพลิกมาที่ด้านหลังครับด้านหลังเนี่ยวัสดุเป็นกระจกนะครับออกแบบแบบ Unibody อย่างที่บอกไปนะครับตัว position ของกล้องนะครับวางในตำแหน่ง 4 ตัวนะครับออกในตำแหน่งประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าสวยไหมผมว่าสวยนะมันดูแตกต่างไปจาก Android รุ่นอื่นๆมันดูแบบ unique ดีนะครับมีการออกแบบอะไรใหม่ๆบ้างผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็งานประกอบของฝาหลังเนี่ยผมว่าเนียบมากๆเลยนะอันนี้ต้องชมเลยว่า OnePlus เนี่ยทำงานประกอบได้ดีมากๆเหมือนที่เคยเป็นมาในอดีตเลยนะครับแล้วก็สีของ OnePlus เนี่ยจะมีทั้งหมด2สีนะครับก็คือจะมีสี Moonstone Black นะครับเป็นสีดำนะแล้วก็จะมีสีเขียว Jade Green นะครับก็คือสีที่ผมถืออยู่ตอนนี้เลยนะครับมันจะคล้ายๆกับ สีของ OnePlus Nord 2T ที่ผม review ไปก่อนนะเนี่ยนะครับจะเป็น character สีประมาณนี้เลยซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าสีนี้สวยมากๆนะครับคือถ้าจะซื้อก็อยากจะแนะนำให้ซื้อสีนี้นะมันดูแบบดูดีอะดูหรูมากๆเวลาเราเอาไปถือข้างนอกนะครับสำหรับสเปคชุดเลนส์กล้องด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับกล้องหลักนะครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับใช้เซ็นเซอร์จากทาง Sony นะเป็นเซ็นเซอร์ Sony IMX 766 นะครับ ซึ่งแน่นอนครับเซนเซอร์ตัวนี้เรา review กันมาเยอะแล้ว แล้วก็คุณภาพของเซนเซอร์ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้งในเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนนะครับ แต่ว่า OnePlus เองเนี่ยมีการตีบวกนะครับในเรื่องของกล้องหลักขึ้นไปอีก เพราะว่าเขามีเจ้าตัว Image Clarity Engine 2.0 นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ชัตเตอร์ของภาพเนี่ยจับได้เร็วมากขึ้นนะครับ ไม่มีการเบลอของภาพเวลาเราถ่ายนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากขึ้นนะ แล้วก็มีเลนส์ ultra wide นะครับความละเอียด 8 ล้านพิกเซลมาให้ แล้วก็เลนส์ตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านนะครับ ซึ่งไม่รู้จะใส่มาทำไมนะครับ คือต้องบอกว่าผมแอบขัดใจไอ้ตัวเลนส์ macro นี้มากเลยอะนะ คือมันไม่ควรจะใส่มาละนะ ผมมองอย่างนี้แล้วกันนะครับคุยกับแอดมินกลุ่มของ OnePlus Thailand นะครับ พี่เบส OnePlus Thailand เนี่ยเขาก็บอกว่า เฮ้ย มันจะใส่มาทำไมวะไอตัวเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลเนี่ย เออ ก็ไม่เข้าใจว่าจะใส่มาทำไม แต่ว่า Quality เลนส์หลักเท่าที่พี่เบสลองใช้งานก็เล่าให้ฟังว่า เอ้ย Quality มันดีนะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของเซนเซอร์ Sony IMX 766 นะครับ เดี๋ยวผมลอง test อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวมา review เต็มให้ฟังในคลิป review เต็มอีกทีนึงหลังจากนี้นะครับ ก็กด subscribe ด้วยนะ ใครที่อยากจะรอดู OnePlus 10T เป็นการ review จากผมนะครับ ก็ฝากกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับสเปคของตัวเครื่องเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มตามสไตล์ของเรือธงนะครับ ก็มาพร้อมกับ Android 12 นะครับ ครอบด้วย Oxygen OS เวอร์ชัน12.1 นะครับ แล้วก็และแน่นอนครับว่าจะถูกอัปเกรดเป็น Android 13 แน่นอนนะครับ ตัว CPU ครับมาพร้อมกับชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ 4 นาโนเมตร ตัวที่แรงที่สุดจากทางฝั่ง Android ณ เวลานี้เลยนะครับ แรมของเครื่องนี้ครับมีมาให้สูงถึง 16 GB นะครับ เป็นแรมแบบ LPDDR5 นะครับ หน่วยความจำ 256 GB ระบบหน่วยความจำที่ใช้เป็น UFS 3.1 นะครับ แบตเตอรี่มีมาให้ 4,800 มิลลิแอมป์อนะครับ พร้อมกับ Fast Charge 150 วัตต์ และแถมมาในกล่องด้วยนะครับ อันนี้ขอชมเลยว่าโคตรโหดนะครับ คือ OnePlus เคลมว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ครับใช้เวลาชาร์จเนี่ยเพียงแค่ 18 นาทีเท่านั้นนะครับ จาก 0 ถึง 100 นะครับ 18 นาทีนะครับ หู มึงจะไวไปไหนนะครับ คือโคตรไวอ่ะ 150 วัตต์นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรา test กันอีกทีว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะ ในสภาวะอุณหภูมิแบบไม่เปิดห้องแอร์แบบอากาศไทยร้อนๆเนี่ยมันชาร์จได้เร็วมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวนี้ผม test ให้ดูอีกครั้งใน review เต็มนะครับ ส่วนหลายๆคนน่าจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเสื่อมไวไหม เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยชาร์จเร็วมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า OnePlus เนี่ยเขาคิดตรงนี้มาเป็นอย่างดีนะครับ ในงานเปิดตัวเนี่ยผมก็นั่งฟังทางด้านผู้บริหารเขาอธิบายนะครับเขาก็บอกว่าแบตเตอรี่ของ OnePlus ตัว 10T เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ สามารถอยู่ได้ถึง 1,600 cycle นะครับ ก็คือรอบชาร์จเนี่ยสูงถึง 1,600 นะครับ คือปกติเนี่ยโทรศัพท์ทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 800 นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่า OnePlus ตัวนี้อยู่ได้ถึง 1,600 รอบชาร์จอะนะครับ ซึ่งถ้าตีว่าชาร์จวันละครั้งก็อยู่ได้ 1,600 วันโดยประมาณนะครับ อันนี้คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆนะ แต่ว่าโอเคแหละ มันอาจจะเสื่อมก่อนด้วยปัจจัยอะไรอื่นๆมากมายนะครับ แต่ก็ถือว่าเขาก็ค่อนข้างมั่นใจประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ OnePlus 10T ของเขาอยู่พอสมควรนะครับ และแน่นอนนะครับว่านี่คือคลิป Preview นะครับ ผมก็จะเอาผล Benchmark มาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะครับ เริ่มต้นกันที่ Geekbench 5 กันก่อนเลยนะครับ กดคะแนน Single Core ไปได้ 1,030 คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนน Multi Core ครับอยู่ที่ 317 คะแนนนะครับ AnTuTu Benchmark ครับกดคะแนนไปสูงถึง 835,174 คะแนนนะครับเรียกได้ว่าอยู่ระดับ tier top top ของโทรศัพท์ Android แน่นอนนะครับแรงมากๆนะส่วนโปรแกรมอย่าง 3D Mark นะครับปกติเราจะ test ที่Wildlife นะครับซึ่งเจ้าตัว Wildlife เนี่ยแน่นอนครับผลคะแนนมันออกมาที่ Max Out ก็คือมันสูงเกินไปนะมันไม่มีคะแนนโชว์นะครับผมก็เลยมา test Wildlife Extreme แทนนะครับซึ่ง Overall คะแนนเนี่ยออกมาอยู่ที่ 2,773 คะแนนนะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับ top top เช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็คือ Preview Spec นะครับแล้วก็แกะกล่องของ OnePlus 10T นะครับหลังจากที่แกะออกมาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าสัมผัสแรกใครที่สั่งซื้อไปเนี่ยน่าจะประทับใจในเรื่องของงานประกอบ แล้วก็ความสวยงามของดีไซน์นะครับที่ผมว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ความหรูหราของหน้าจอเองผมว่าก็ถือว่าทำได้ดีโดยเฉพาะตัวขอบบนแล้วขอบล่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชิดขอบนะครับมันทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยมันรู้สึกเต็มตานะครับอันนี้ก็โอเคเลยแล้วที่สำคัญคือ OnePlus ประกาศราคามาดีมากๆนะครับแค่ 27,990 ในรุ่น RAM 16 ROM 256 นะครับก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับเท่าที่ผมไปส่องดูใน Shopee เนี่ยก็เรียกได้ว่าขายหมดเกลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ OnePlus 10T นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะรอเขาเติมสต็อกนะครับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อของ OnePlus ไว้ให้ใต้ description นี้นะครับก็ลองไปสั่งซื้อกันได้ถ้าเขาเติมของแล้วนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป OnePlus 10T นะครับอยากให้ผมทดสอบหรืออยากให้เน้น review อะไรนะครับลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะใน review เต็มนะครับกด subscribe ไว้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ